สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปุ้ยมิตซูตามใจที่โชว์รูมมิตซูเซโคย่านะคะ วันนี้เรามีนัดแต่งรถด่วนกัน1คันแบบด่วนๆเลยนะคะ ลูกค้าต้องการรับรถเย็นนี้ แต่เรามีคิวที่จะต้องแต่งอีกหลายคัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราแต่ง 1 วันจะเสร็จไหม ฝากติดตามเลยค่ะ โอเคค่ะ ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากได้รถสวยทันใจให้คิดถึงปุ้ยมิตซูตามใจนะคะ ตอนนี้เราทำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมไปส่งมอบกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปุ้ยมิตซูตามใจด้วยนะคะ